รับ
ค่ะสวยค่ะ
ป้าดพระเอกเต็มห้านเลย
สวยแล้วค่ะ อันนี้โทษกล้องหรือโทษมามีเนี่ย
อายะ มี มีทั้งพระเอก
โทษมามีอย่างเดียวเลย
มีทั้งนางเอก ครับ
แต่ก็โทษมามีค่ะ
วันนี้นำแม่ทัพนะครับโดยพระเอกใหญ่ของเรานะครับพระเอกหนุ่มตัวท็อปพี่ต๊อกสิทธิเดชนะครับผมอันนี้เตาลิโอครับหลานนกพงศกรซัวๆนะครับพี่น้องครับ เอ็กต้าชินราชครับพี่น้องครับ เจมส์ศิวสิงห์ครับผมแชมป์ลูกทุ่งไอดอลนะครับผมอันนี้คือน้องดนธนดลครับผมส่วนนี้นะครับ น้องแบงค์นนทชัยครับพี่น้องครับผม ฮะ
นางเอกคือบ่แนะนำตัว
มึงอยากให้มันแนะนำตัวเตียละ ป้าพี่น้องเพิ่งเนี่ยป้าหมวยผมกับว่าหยองกว่านี้ดิ น้องยูเรียเสียงวิหคครับ เฮ็ดนาใช่ไหมครับด้วย
เว้ย นี่ฟัน
ผัวกับเมียหยอกกันดีซุปปอบนี่กระได หนีอุปการแล้วเนี่ยครับอยู่รออยู่นี่นะครับผมน้องท็อฟฟี่เอกนัยครับผม แม็กซ์นวพลครับพี่น้องครับลูกหลานพี่น้องคู่แก้วครับบอลนกพงศกรครับ ต้าเวฟเสียงวิหคครับพี่น้องพระเอกหน่อยอายุ16ขวบครับ ส่วนท่านนี้นะครับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานนี่คือพระเอกประจำทีมงานครับพระเอกหนุ่มในอ้อมใจน้องโอ๊ตฉลองชัยครับพี่น้องครับ เมื่อเราไป
ว่าสิเบิดงานลูกตัวร้ายกระดอกกระเดีย
ติงต้องให้ ส่วนท่านนี้นะครับผม น้องโค้กเกียรติศักดิ์ครับพี่น้องครับผม
เอา ไอ้ประจำว่าไรพะนะ